ครับคลิปนี้เรามาดูอำเภอเวียงสาจังหวัด น่านนะครับ นี้เรามาจากอำเภอนาน้อยนะครับ ก่อนอื่นก็ประทับใจถนนที่นี่มากครับ ถนน4เลนแล้วก็ ขับสบายครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ การทำถนนที่นี่ ใครที่ไปเที่ยวเวียงสา ไป นาน้อยไปดอยสมดาวก็ เส้นทางสะดวกมากครับถือว่า ทำได้ดีมากครับ ลาดยางได้ดี นี่ตำบลบ้านซ่านนะครับเวียงสา เวียงสานี่ก็มีทำยางพาราด้วยครับมีป่ายางพารา สองฝั่งนะครับ ขับรถเส้นนี้ฟินมากนะครับ ถนนโอเค กว้างขวางไหลทางกว้าง ก็ถือว่าเป็นถนนที่โอเคครับ ขับไปจากนาน้อยไปวังสะ เวียงสา นี่บ้านนาซาด เริ่มเข้าชุมชนแล้วครับ บ้านพระเนตร ถนนนี่สุดยอดเลยครับยกให้เลยครับ เครื่องบินลงได้เลยครับในถนนเส้นนี้ ก็มา เวียงสาครั้งแรกเหมือนกันครับเมื่อก่อน มาน่าน2 ครั้งครับส่วนใหญ่จะไปตัวอำเภอเมืองแล้วก็ไม่ได้มาข้างนอก แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้เจริญมากกว่าเดิม ดูแล้วเขาความเจริญนี่ เจริญนะครับอำเภอเวียงสา ก็ทำนากับทำ ไร่ยางพาราดูที่เห็นนะครับ ทำไร่ข้าวโพดทำหลายอย่าง ถนนยะถนนชมอีกทีครับ ใหญ่กว้าง ดูไปเรื่อยนะครับสำหรับอำเภอเวียงสา บ้านไผ่งาม ถนนกว้างจริงๆครับไม่ธรรมดา ชอบถนนที่นี่ครับ ดูสภาพตลาดดูแล้วก็เจริญกระจายออกมานะครับ นี่ยังไม่ถึงในตัวอำเภอกันนะครับ ถนนเจริญทุกอย่างก็ดูดีครับ เนื้อเข้าเขตล้านนาแล้วดู สิ่งปลูกสร้างวัดบ้านก็จะมีทรงเอกลักษณ์เฉพาะ บ้านหนองนก เจริญจริงๆอำเภอนี้นะครับ โรงเรียนสาโอ้ใหญ่ๆ ทีนี้เราก็เข้าเขต ตัว ตลาดแหล่งเศรษฐกิจครับในบ้านดอนชัย ก็ถือว่าโอ้เจริญมากครับ ดูครับ ธุรกิจมีทุกรูปแบบ ไม่ว่า ร้านกาแฟสินเชื่อรถยนต์ ร้านอาหาร ร้านอะไรเยอะครับ มาครั้งแรก ยังตื่นเต้นเลยครับอำเภอเวียงสา เวียงสาไปแพร่ได้ด้วยนะครับ ไปเส้น101ดูตลาดนะครับ ไม่ธรรมดาเวียงสา ใหญ่มาก เป็นชุมชนที่ใหญ่นะ เราจะ วิ่งเส้นหลักนะครับ เราจะไม่ออกซ้ายขวานะครับ คนหนาแน่นนะครับ ธุรกิจ คึกคัก โอ้ นี่อะไร ก็ชุมชนใหญ่โตมากครับอำเภอเวียงสาเนี่ยไม่ธรรมดา ใหญ่กว่านาน้อยครับ มีแม่น้ำสาด้วยนะครับที่นี่ ดูบ้านเรือนคลาสสิกครับ นี่ไงข้างหน้าเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย แม่น้ำสาหรือแม่น้ำน่าน น่าจะเป็นแม่น้ำสา ก็เข้ามาสู่บ้านดอนแท่น ก็ยังมีชุมชนเรื่อยๆนะครับ ดูวัดนะครับ สวยครับวัดจังหวัดน่านนี่สวยคลาสสิก ดูซุ้มประตู ดูโบสถ์วิหาร ดูการประดับ ก็มาครั้งแรกก็ประทับใจนะครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ผู้คนบ้านเรือน สภาพสิ่งแวดล้อมก็ถือว่า โอเคนะครับมีทางไปจังหวัดน่านด้วย ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ดีครับของจังหวัด สำหรับคลิปอำเภอเวียงสาก็มีเพียงแค่นี้นะครับ